ทีนี้คดีครับพ่อแม่พี่น้องคดีที่ฟ้องศาลแล้วนะฮะ พรุ่งนี้เลยเนี่ยคดีนี้ศาลจังหวัดมีนบุรีฮะพันตำรวจโททักษิณชินวัตรฟ้องนายสนธิลิ้มทองกุลกับพวกหกคน อันดับที่สองศาลจังหวัดปทุมธานีพันตำรวจโททักษิณชินวัตรฟ้องนายสนธิลิ้มทองกุลกับพวกแปดคน อันดับที่สามศาลแพ่งพันตำรวจโททักษิณชินวัตรฟ้องนายภูวดลทรงประเสริฐกับพวกรวมสามคนอาจารย์ภูวดลของเราก็โดนไปด้วยนะฮะ อันดับที่สี่ศาลแพ่งพันตำรวจโททักษิณชินวัตรฟ้องนายสมเกียรติ พงษ์ไพบูลย์กับพวกรวมสามคน สมเกียรติพงษ์ไพบูลย์เราไม่มีนะ เรามีสมเกียรติดอกสะเดาไม่ใช่ <laughs> ไม่มี อันดับที่ห้าศาลจังหวัดฉะเชิงเทราดูดิ พันตำรวจโททักษิณชินวัตร บิดามันไปเกิดอยู่ที่นั่นหรือเปล่าเนี่ยพาไปศาลจังหวัดฉะเชิงเทรา พันตำรวจโททักษิณชินวัตรฟ้องนายสนธิลิ้มทองกุลกับพวกเจ็ดคน อันดับที่หกศาลอาญาพันตำรวจโททักษิณชินวัตรฟ้องนายสนธิลิ้มทองกุลกับพวกหกคน อันดับที่เจ็ดศาลจังหวัดชัยภูมิ พันตำรวจโททักษิณชินวัตรฟ้องนายสนธิลิ้มทองกุลกับพวกรวมแปดคน อันดับที่แปดศาลจังหวัดน่าน พรรคพลังประชาชนมึงถูกยุบไปแล้วยังจะมาฟ้องอีก ฟ้องนายสนธิลิ้มทองกุลกับกับพวก ทำไมเขาลากเราไปต่างจังหวัดฮะ เขาหาเวทีชก นึกว่าจะได้เปรียบ เดี๋ยวพอวัดน้ำหนักเราจะจับเทคนิคน็อกเอาท์เลย อันดับที่เก้านะฮะ ศาลจังหวัดมีนบุรีพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนายประพันธ์คูณมีกับพวกรวมสามคน นะฮะ อันดับที่สิบศาลแพ่งสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฟ้องพลตรีจำลองศรีเมืองกับพวกรวมหกคนคดีนี้คือคดีบุกทำเนียบเห็นหรือยัง เมื่อไหร่จะดำเนินคดีเมื่อไหร่จะดำเนินคดีมันฟ้องมาตั้งแต่ปีมะโวแล้ววันแรกที่เราบุกไปเนี่ยพอปีนไปปั๊บมันก็ฟ้องเลย อันดับที่สิบเอ็ดศาลแพ่งบริษัทท่าอากาศยานจำกัดมหาชนฟ้องพลตรีจำลองศรีเมืองกับพวกรวมสิบสามคน อันนี้ก็คือดอนเมือง นะฮะ ต่อไปศาลแพ่งท่าอากาศยาน บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนฟ้องพลตรีจำลองศรีเมืองกับพวกรวมสิบสามคนนะครับ อันนี้ก็คือสุวรรณภูมิ พี่ลองเตรียมหมาไว้ให้ยึดไว้แล้ว สองพัน ตัว มีขี้เลื้อนอยู่ตัวมึงไปรักษาเอาเอง อันดับสิบสามศาลแพ่งฮะพันตำรวจโททักษิณชินวัตรฟ้องนายสนธิลิ้มทองกุลกับพวกรวมสามคนอันดับสิบสี่ศาลอาญานายจตุพรพรหมพันธ์ว่า <laughs> ฟ้องนายสนธิลิ้มทองกุลกับพวกรวมสิบเอ็ดคน อันดับที่สิบห้านายวีระมุสิกพงศ์ ฟ้องนายสนธิลิ้มทองกุลกับพวกรวมสิบเอ็ดคนอันดับสิบหกศาลอาญานายทวุฒิณัฐวุฒิใสเกื้อฟ้องนายสนธิลิ้มทองกุลกับพวกสิบเอ็ดคน อันดับที่สิบเจ็ดศาลแพ่งนายสุรินทร์หีรันฟ้องพลตรีจำลองศรีเมืองกับพวกหกคนนะฮะ ไอ้นายสุรินทร์หีรันเนี่ยก็คือกระทรวงศึกษาธิการ เห็นไหมฮะคดีมันมีหมด ทีนี้มาดู คดีพันธมิตรเอากลับ พันธมิตรเอากลับ หนึ่งคดีนายสุวัตรอภัยภักดิ์กับพวกรวมเก้าคนฟ้องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ปราสาทพระวิหารจำได้ไหมอ่าณแล้วณแล้ว คดีที่สองศาลอาญานายสนธิลิ้มทองกุลฟ้องนายวีระมุสิกพงศ์กับพวกรวมแปดคนแน่ เล็กๆเราไม่ ใหญ่ๆเราทำกูล่อมึงแปดคนเลย ถึงนู่นเนี่ยอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เนี่ย คดีที่สามศาลอาญานางวิชุดาระดับปัญญาวุฒิฟ้องพลตำรวจตรีสุรพลทวนทองแม่น้องโบไงพ่อแม่พี่น้อง คดีที่ สี่นะฮะนายชิงชัยอุดมเจริญกิจเฮียตีเราศิลปินแขนขาดฟ้องพลตำรวจตรีสุรพลทวนทองที่หนึ่งกับพวกรวมสี่คน คดีที่เจ็ด ศาลอาญานะครับนายสนธิลิ้มทองกุลฟ้องนายวีระมุสิกพงศ์กับพวกรวมเจ็ดคน คดีอันดับที่แปดศาลแขวงพระนครเหนือพลตรีจำลองศรีเมืองกับพวกรวมสิบสองคนฟ้องนายเหวงโตจิราการกับพวกรวมเจ็ดคน นี่คือคดีที่เราเอากลับ พ่อแม่พี่น้องครับ ยุทธวิธีที่เราสู้นะ เราไม่เคยตั้งรับเฉยๆเราสู้กลับ และ ผมจะบอกข่าวดีให้พ่อแม่พี่น้อง รู้ว่า คดีที่คุณทักษิณฟ้องทุกเรื่องที่ฟ้องเรานะ คุณทักษิณจะต้องถูกออกหมายจับทุกเรื่องเลย งงไหม เฮ้ยเป็นโจทก์ฟ้องเขาทำไมถูกออกหมายจับ หัวสมองผมคิดแล้วตึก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  เขาบอกโดเรมอนโดเรมอน <laughs> เราต้องเสก คุณทักษิณมอบอำนาจใช้ใบมอบอำนาจให้ทนายความทนายหน้าหอมายื่นฟ้องเรา พอใบมอบมันฟ้องเราเยอะอย่างนี้ใบมอบมันหมด มันให้ทนายมันปลอมลายเซ็น ปลอมลายเซ็นตัวอย่างเงี้ยตัว เอ็ม อย่างเงี้ย ผมก็จับได้ว่าเฮ้ยลายเซ็นนี่ไม่ใช่ลายเซ็นทักษิณนี่หว่า เป็นลายเซ็นปลอม ดังนั้นให้ออกหมายเรียกนายทักษิณมาเซ็นให้ศาลดูเป็นตัวอย่าง พอศาลออกหมายเรียกนายทักษิณไปอยู่ที่ดูไบ ไม่กล้ามาศาลออกหมายจับทุกเรื่อง เห็นไหม ทุกกโตทุกกโถโน <laughs> เขาเรียกทุกกโตทุกกฐานนัง ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว มันของง่ายๆ simple คนที่มันสู้ด้วยใจกับสู้ด้วยเงินมันสู้ต่างกัน เมื่อคุณคิดจะลุกเขาคุณรู้ไหมเวลาจำเลยเขาลุกเนี่ยมันเป็นยังไง นี่คือผลพวงของคนที่คิดว่าฉลาดแต่ไม่เฉลียว ไม่เฉลียวถ้าเขาเอากลับแล้วจะถอยยังไงครับพ่อแม่พี่น้องครับ ทีนี้ก็ จากการที่เราต่อสู้คดีมา พ่อแม่พี่น้องรู้แล้วใช่ไหมคุณทักษิณไม่มีทางกลับมาได้เมื่อกลับมาต้องติดคุก ทำไมคุณทักษิณต้องติดคุก ก็เพราะว่า พ่อแม่พี่น้องรู้ไหม ทนายของเขาอะ ไปยุได้ยังไงให้คุณทักษิณไม่ต้องไปศาล ไม่ต้องไปสืบ พอถึงเวลา ยื่นอุทธรณ์ไม่ต้องยื่นอุทธรณ์ โอ้ อย่างนี้ก็มีด้วยไม่รู้ใช้ส่วนไหนของประสาทคิด เมื่อคุณไม่ยื่นอุทธรณ์มันคดีถึงที่สุดแล้วเนี่ยมันมีอย่างเดียวนะ go to jail อย่างเดียวเลยเข้าคุก มันไม่มีทางเป็นอย่างอื่นไปได้พ่อแม่พี่น้อง ถ้าเป็นผมวางแผนเนี่ยนะผมต้องให้อุทธรณ์ อย่างน้อยคดียังไม่ถึงที่สุดยังมีวัดดวง ใช่ไหมอยู่ในทะเลเนี่ยไม้มาท่อนหนึ่งก็เกาะไว้ก่อนแม้ไม่มีไม้ยังต้องว่ายอย่างมหาชนกเลย ต้องสู้ นี่ยุให้ถอดใจและตอนนี้จะเอาอะไรไปสู้ นะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาไม่มีทางสู้ได้ตอนนี้ไฟกระพริบเตือนแล้วนะพ่อแม่พี่น้องผมมีอีกนิดนึง ไหนๆนานๆมาที ขณะนี้เรามีเงินบริจาคให้กองทุนพันธมิตรสู้คดีรวมแล้วหกล้านหกแสนบาท แต่ นี่คือเงินที่พ่อแม่พี่น้องให้มานะครับเราได้ใช้จ่ายไปตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสามล้านนะฮะเราต้องใช้ในการประกันตัว กาดของเรา ทีละล้านทีละสี่แสนที่ เอ็น บี ที อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ แล้วก็พวกผมเนี่ยทำงานเนี่ยคือทำด้วยใจ เราไม่ได้เบิกค่าทนายเราเบิกเฉพาะเป็นค่าใช้จ่ายในระหว่างคดีทั้งผมทั้งคุณนิติธรทั้งสภาทนายเนี่ยทำด้วยหัวใจคือถ้า ผมว่าความนะคิดค่าว่าความผมตามมาตาปกตินะพ่อแม่พี่น้อง ผมรวยเละเลยเนี่ย แล้วยังมีพวกไอ้พวกปากหมานั้นบอกโอ้ยคุณสุวัฒน์เนี่ยรวยจากคดีพันธมิตรเป็นร้อยล้านโถ ยังขอเขากินอยู่ทุกวันเนี่ยไปเอาที่ไหนมาร้อยล้านแกนนำพันธมิตรแกนนอนแกนตั้งรวมกันทั้งแกงโฮด้วย <laughs> อย่าได้ห่วงถ้าเราคิดจะสู้นะฮะเมื่อเราจะสู้เราก็ต้องสู้ให้ชนะ เราจะสู้ชนะได้หรือไม่ พ่อแม่พี่น้องเท่านั้นเป็นคนลิขิตชีวิตพวกเราครับขอบพระคุณนะ